สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J GamingTV คลิปนี้เราก็จะเห็นช่องอะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็นี่คือช่องผมเองนะครับ ก็เป็นช่องใหม่นะครับ ช่องนี้ก็จะชื่อว่าช่อง NR 9PPTV นะครับ ช่องนี้ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเกม Free Fire และเกม Garena อื่นๆนะครับ ใครที่ต้องการรับชมเกม Free Fire ก็เข้าไปติดตามได้เลยนะครับ ชื่อช่องก็ NR 9PPTV นะครับ ถ้าไม่เจอผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่องใหม่เนาะพิมพ์ชื่อช่องไปก็ไม่เจอหรอกนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทุกคน ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ ผมขอสัก10ผู้ติดตามแบบภายใน10วันได้ไหมก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้า ก็อย่าลืมไปติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ขอบคุณด้วยนะครับ และอย่าลืมไปติดตามนะครับ โอเค